จากนี้ไปก็เราก็จะมาสนทนาธรรมกันต่อ เออในที่นี้ผมให้ผู้ชมได้เห็นเทียนผมจุดเทียนเนี่ยเปลวเทียนเนี่ยอยากสมมติให้ท่านฟังว่าเราเรียนธรรมะเราเรียนรู้เรื่องจิต เมื่อกี้ผมสมมติว่าจิตเปรียบเสมือนกระดาษอาการประกอบกับจิตเปรียบเสมือนรอยยับย่น การปรุงแต่งสมมตินึกคิดบัญญัติทุกอย่างก็เปรียบเสมือนสีละเลงบนถุงพลาสติกซึ่งมันไม่สามารถซึมถุงพลาสติกมาทำอะไรจิตหรืออาการประกอบกับจิตได้ คำว่าจิตและอาการประกอบกับจิตหรือปรุงแต่งสมมติมันก็ยังเป็นสมมติอยู่เข้าใจนะ คือยืมภาษามาพูด ในที่นี้กระผมอยากสมมติแบบนี้ครับว่าเออ เปลวเทียนเนี่ย แสงเทียนที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย ตรงนี้เปรียบเสมือนตัวจิต เข้าใจไหมครับฝึกอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จิตเนี่ยประภัสสรสว่างไสวอยู่แล้วจิตเดิมแท้ อาการประกอบกับจิตก็เปรียบเสมือนความร้อนที่อยู่รอบๆเปลวเทียน หรือแสงสว่าง ทีนี้เมื่อจุดเทียนในที่มืดเนี่ยแสงสว่างพอไปกระทบอะไรอะไรรอบๆนะฮะเราก็มองเห็นสิ่งนั้น ตรงนั้นน่ะที่แสงสว่างไปกระทบก็เปรียบเสมือนมีสิ่งรู้ของจิตเป็นสมมติบัญญัติต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่นเป็นคนเป็นสัตว์เป็นวัตถุเป็นภาษาพูดภาษาเขียน นั่นก็ไม่ใช่เรื่องถูกหรือผิดนะเราจำเป็นต้องมีสมมุติก็ว่ากันไปตามสมมติเพื่อเข้าใจเราจำเป็นต้องเอาสมมติมาทำความเข้าใจกระดาษและรอยยับ ดังนั้นธรรมะที่เรียนรู้คือเรียนเรื่องเปลวเทียนไฟเนี่ยสีเหลืองๆก็คือจิต แต่พลังงานความร้อนจากไฟ นั่นคืออาการประกอบกับจิตนะฮะแล้วเผอิญแสงเนี่ย จากเทียนสว่างไปกระทบวัตถุต่างๆรอบตัวเห็นเป็นคนสัตว์วัตถุสิ่งของก็ตั้งชื่อสมมติกันไปก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือเป็นภาษาสมมติภาษาเขียน อันนี้จินตนาการทำความเข้าใจแบบนี้ดังนั้นจิตจะเปรียบเหมือนไฟของเปลวเทียนก็ได้อาการประกอบกับจิตก็เปรียบเสมือนความรู้สึกร้อนๆรอบๆเปลวเทียนก็ได้ นะดังนั้นคนเนี่ยบางทีไม่เข้าใจคนบนโลกนี้ไม่เข้าใจก็ไป ยึดถือเอา ไฟที่ไปกระทบรอบๆเป็นสารพัดเรื่องพอเห็นอะไรขึ้นมาก็คิดว่าสิ่งนั้นมีจริงๆหรือไม่มีจริงๆเป็นปรุงแต่งกันไปหมดแล้วก็ไม่ใช่ถูกผิด ที่จริงเนี่ยการสมมติบัญญัติปรุงแต่งทุกอย่างมันทำอะไรอะไรจิตไม่ได้นะครับตรงนี้สมมติอย่างนี้พอเข้าใจนะครับ เออทีนี้ผมก็จะพูดในประเด็นต่อมาตอนนี้ท่านท่านผู้เจริญเข้าใจตามผมแล้วว่า จิตเปรียบเสมือนอาการที่เรายังไม่ตายหรือเรายังมีชีวิตอยู่ซึ่งเปรียบเสมือนกระดาษ นะครับส่วนรอยยับย่นที่ติดอยู่บนกระดาษนั้นก็เปรียบเสมือนอาการประกอบกับจิตเช่นรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว เวลาเรามีการปรุงแต่งนึกคิดไปสารพัดเรื่องกับเปรียบเสมือนคิดดีคิดชั่วคิดเป็นกุศลอกุศล มีความรู้สึกชอบไม่ชอบเป็นสุขเป็นทุกข์อะไรก็ว่ากันไปนั่นมันนั่นมันเป็นสมมุตินะครับ ตรงนี้แหละฟังแล้วมันอย่างเข้าใจยากทีนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็มีตัวอย่างอยากจะสมมุติยกตัวอย่างให้ท่านฟัง ลองฟังเรื่องแบบนี้ดูนะครับว่า ทุกวันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอะไรตามสมมุติมาปรากฏให้คนตามสมมุติได้รับรู้ มีแต่คนตามสมมุติจะต้องทำหน้าที่ไปตามที่คนบนโลกนี้สมมุติกันขึ้นมาว่าเป็นอะไรอะไร ทำหน้าที่ให้ถูกต้องตามสมมุติให้สมบูรณ์ที่สุด แค่นี้เอง ที่เราบอกเรามีความสุขความทุกข์ นะฮะนั่นมันก็สุขทุกข์ไปตามสมมติปรุงแต่ง นะฮะก็แค่นั้นเอง เราจะเห็นว่า เอ่อตัวอย่างที่จะพูดให้ฟังในต่อไปนี้อยากบอกว่าที่บอกว่าไม่ได้มีเรื่องราวอะไรอะไรตามสมมุติ มาเกิดให้เรารับรู้ นะครับ มีแต่คนตามสมมุติ ท่านผู้ชมกับผมเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ไปตามสมมุติให้ถูกต้องไม่ได้แปลว่าไปลบสมมุติ เข้าใจนะครับตรงนี้สำคัญมากและพูดในที่นี้เป็นการยืมภาษามาพูด ไม่ได้แปลว่าพูดให้เชื่อ หรือไม่เชื่อฟังแล้วไม่ต้องยอมรับไม่ต้องปฏิเสธแล้วก็ไม่ต้องไปสรุปอะไรอะไรด้วยกล่าวคือ นะครับ ขอเล่าเรื่องสมมุติแบบนี้นี่ก็คือเอาภาษาสมมุติ ไปเล่าเรื่องสมมุติ สมมติป้าละม่อมเนี่ยถูกหวยได้เงินมาห้าแสนบาท พอได้เงินมาห้าแสนบาทแล้วก็โยงว่าเออแกโชคดีทำบุญมาเยอะได้ถูกหวยก็ไม่ว่ากันก็โยงกันไป จากนั้นป้าละม่อมเอาเงินไปฝากธนาคาร พอฝากเสร็จก็เลยเบิกกลับคืนมาอีกห้าหมื่นบาทเพื่อเอาเงินไปช้อปปิ้งไปซื้อของ พอเดินพ้นธนาคารออกมาก็มีผู้ร้ายสองคนขับมอเตอร์ไซค์มารออยู่แล้วก็เดินปราดรี่เข้ามาหาชักมีดจี้ป้าละม่อม แย่งเอาซองสีน้ำตาลบรรจุเงินห้าหมื่นบาทวิ่งหนีขึ้นขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปก็มีคนเห็นเหตุการณ์ คนร้ายหนีไปแล้ว เออเหตุการณ์แบบนี้เราจะเห็นว่าเราก็โยงว่าป้าละม่อมที่แรกโชคดี คงทำบุญไว้เยอะพอมาตอนหลังโชคร้าย เราก็โยงพูดกันไปเล่นๆแบบชาวบ้านว่าคงเป็นกฎแห่งกรรม ชาติที่แล้วไปโกงเข้ามาไปปล้นจี้เข้ามาพอชาตินี้เข้ามาโดนก็ปล้นจี้มาถูกโจรขโมยเงินไปห้าหมื่น ก็ไม่ว่ากันเพราะที่พูดนี้เป็นเรื่องสมมุติป้าละม่อมก็ถูกหวยตามสมมุติ ถูกโจรปล้นเงินไปห้าหมื่นก็ถูกปล้นไปตามสมมุติ ตรงนี้แหละมันเข้าใจยากนะครับทำความเข้าใจดีๆคุณเกิดมาไม่เคยฟังเปิดใจกว้างๆรับฟังก่อนนะ จากนั้นเนี่ย อีกไม่นานอีก สามสี่ วันต่อมานะครับ ผู้ร้ายถูกจับได้ตำรวจจับได้ก็ถือว่าเออกฎแห่งกรรมลงโทษถูกจับ คนร้ายถูกส่งฟ้องศาลก็ติดคุกไปตามสมมุติเห็นไหม ตกลงคนร้ายถูกจับได้ก็ถูกจับได้ตามสมมุติ แล้วก็ติดคุกไปตามสมมุติ คุณป้าละม่อมก็เป็นตัวสมมุติ คุณโจรก็เป็นตัวสมมุติ เข้าใจไหมเนี่ยฟังแล้วอาจจะยิ้มยิ้มอาจจะดูมันแปลกๆฟังไปเหอะไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้อย่างได้ยากนะเข้าใจแทบไม่ได้แล้วไม่อยากจะเข้าใจด้วย อาจจะคิดว่าผู้พูดเอาเรื่องอะไรตลกมาเล่าให้ฟังหรือเปล่า ตกลงโจรก็ติดคุกไปตามสมมุติ นะฮะป้าละม่อมก็โชคร้ายไปตามสมมุติเสียไปห้าหมื่นแต่ที่แรกก็โชคดี ที่จำเป็นต้องเล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟังก็คือกรณีศึกษาการถูกหวย เอาเงินในฝากธนาคารถูกปล้นจี้ไปห้าหมื่นนี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไปตามสมมุติ แต่ความรู้สึกว่ายังไม่ตายหรือรู้สึกเหมือนกับเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวเนี่ยรู้สึกเป็นธรรมชาติที่รับรู้ได้จริงนั่นมันเกิดพร้อมสมมุติมันมีตั้งแต่เราเกิดออกมาจากท้องแม่หรือเราอยู่ในท้องแม่แล้วเหรอครับ เรื่องแบบนี้เข้าใจยากนะ นะครับลองฟังอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กล่าวคือ เรื่องนี้ลองฟังให้ดีเออการคลอดลูกของคนเราเนี่ย เราบอกว่าเออ นางสาวเล็ก ไปคลอดลูกเป็นท้องสาวลูกคนแรก คุณแม่อุ้มท้องมาเก้าเดือนพอไปคลอดลูก นางสาวเล็ก ก็คลอดลูกตามสมมุติไม่ได้ว่ากัน แต่นางสาวเล็ก มิได้มีลูกจริงตามสมมุตินางสาวแค่รู้นางสาวเล็กแค่รู้สึกอะไรอะไร ท่านเกิดมาก็ไม่เคยฟังเรื่องแบบนี้มันดูเหมือนผมพูดเนี่ย มันเพี้ยนเพี้ยนมันบ้าบ้าบอบอมันตลกอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฟังใหม่นะครับ แมวสุนัข ช้างม้าวัวควายมันก็คลอดลูกมันไม่จำเป็นต้องรู้ว่านี่นี่เป็นการคลอดลูกนะครับ เราไม่ได้ห้ามกันเราจะใส่สมมติว่านี่เป็นการคลอดลูกคนที่หนึ่งที่สองสามสี่ เราก็มีลูกไปตามสมมุติแต่ในความเป็นจริงนั้น มันเหมือนกับว่าไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลใครเกิดมาบนโลกใบนี้มีแต่ความคิดปรุงแต่งมันพาไปทุกเรื่อง การดูคลิปตรงนี้การฟังตรงนี้มันต้องย้อนไปย้อนมาดูกันเป็น ห้าเที่ยวสิบเที่ยวเป็นร้อยเที่ยวพันเที่ยวอาจจะดูถึงสิบปียี่สิบปีก็ไม่เสียชาติเกิดนะครับ ที่ท่านเกิดมาได้มาฟังธรรมะแบบอย่างนี้อย่าคิดว่ามันง่ายนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้สึกตัวว่าทุกอย่างที่คุณงัดเอามาพูดมาถามมาคุยคุณคิดว่าเรื่องนั้นมันมีจริงๆคุณไม่รู้ตัวหรอกเรื่องนี้เห็นได้ยาก อย่าไปตามดูตามรู้จิตอะไรไม่ได้หรอกจิตฝึกไม่ได้ที่รู้เห็นทุกวันนี้มันคืออาการประกอบกับจิตเท่านั้นเองไม่ต้องไปตามดูตามรู้มันหรอกเดี๋ยวมีโอกาสจะเล่าให้ฟังว่าจะทำอย่างไร นะครับ ทีนี้กรณีคลอดลูกออกมาเนี่ย ก็ได้คลอดลูกตามสมมุติไงถูกไหมเพราะตัวตนมันก็เป็นตัวตนตามสมมุติอยู่แล้วคุณเล็ก เมื่อคลอดลูกก็ต้องคลอดตามสมมุติ หมูหมากาไก่ก็เป็นสัตว์ตามสมมุติก็ได้คลอดลูกตามสมมุติถูกไหมครับ ก็ต้องเลี้ยงลูกไปตามสมมุติให้ได้ดีแต่แต่ถ้าพูดโดยธรรมะสูงสุดแล้วนะที่คนทั้งโลกควรจะเข้าใจคือมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรอะไรเลย เข้าใจไหมครับไม่ได้เกี่ยวกับอะไรจะบอกว่าคลอดลูกก็ไม่ได้ห้ามกันหรือกรณีหนึ่ง นะครับคุณหมอรักษาโรคให้คนเกิดแขนขาดต่อแขนต่อขาเย็บเส้นเอ็นเย็บแผลดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องจริงๆไม่ใช่สมมุติ แต่บนพื้นฐานของการทำงานดังกล่าวมาที่หมอไปต่อกระดูกให้คนเข้าเฝือกนะเย็บเส้นเอ็นต่อแขนต่อขาผ่าตัดเอาไว้เอาไว้ว่าต่างๆก็ว่ากันไป ไม่ใช่เรื่องถูกผิดนั่นคือการทำงานทำหน้าที่ไปตามสมมุติเข้าใจไหมครับมันจำเป็นต้องมีอยู่ แต่บนพื้นฐานขณะที่มีเรื่องสมมุติเกิดให้รับรู้ทุกเรื่องมันมีความรู้สึกว่ายังไม่ตายเกิดขึ้นเป็นพื้นฐานคือจิต นะแล้วก็อาการประกอบกับจิตเกิดขึ้นรับรู้แต่ขณะเดียวกันมันก็มีการคิดนึกปรุงแต่งเป็นอาการประกอบกับจิตเป็นกระแสของจิตคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย นี่แหละครับ อาการที่เรายังไม่ตายเปรียบเหมือนจิตยืมภาษามาพูดกันมากมายเพื่อมาเข้าใจเรื่องจิต และอาการประกอบกับจิตอาการประกอบกับจิตเกี่ยวกับความรู้สึกต่างๆหรือการคิดนึกปรุงแต่งนั่นเอาไว้เป็นตัวเดินเรื่องในการปฏิบัติธรรมเอาไว้เรียนรู้ คิดว่าตัวอย่างที่ผมยกพูดมาให้ท่านฟังทั้งหมดนี้คงพอเข้าใจก็ขอพบกันแค่นี้ก่อนนะครับ